ที่มาของชื่อ IG tumidol ตั้ม เดอะสตาร์เปิดใจหน้าพระพักตร์ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนเผยเบื้องหลังชื่ออินสตาแกรม tumidol มาจาก TO BE NUMBER ONE Idol กับความภาคภูมิใจ ที่ได้เป็นหนึ่งในโครงการนี้ นับว่าเป็นเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ที่สร้างความฮือฮาระดับประเทศของจริงสำหรับรายการ The Wall Song ร้องข้ามกำแพงตอนล่าสุด 18 กรกฎาคม 2567 ที่มีโชว์เปิดกำแพงมาแบบพิเศษ จากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทำเอาเหล่าแขกรับเชิญตาค้างอ้าปากค้างไปตามๆกัน โดยหลังจากเปิดตัว นักร้องเปิดกำแพง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาทรงปฏิสันถารกับพิธีกร และแขกรับเชิญในร้องข้ามกำแพงในครั้งนี้ และได้ตรัสกับนักร้องหนุ่มตั้ม เดอะสตาร์ด้วยว่า แต่ตั้มต้องรู้ จากนั้นตั้ม เดอะสตาร์ก็เปิดใจว่า ผมได้ยินมาตั้งแต่ผมเด็ก และได้มีโอกาสตามเสด็จทูลกระหม่อมไปทำงาน และเราก็ได้ขึ้นคอนเสิร์ตได้เต้นอยู่ข้างๆพระองค์ได้ฟังเสียงพระองค์ตั้งแต่ตอนนั้น เป็นปีแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเสียงนี้เป็นเสียงที่เราจำได้แต่ก็ไม่กล้าคิดไม่กล้าฝันว่าพระองค์จะมาจริง ฮ่าฮ่า นอกจากนี้ตั้ม เดอะสตาร์ยังได้เล่าอีกว่า ผมเป็น TO BE NUMBER ONE Idol รุ่นที่ 2 และได้ทำงานกับ TO BE NUMBER ONE โดยก่อนหน้านั้น ก็อยู่ชมรม TO BE NUMBER ONE อยู่แล้ว ก็ผูกพันตั้งแต่เด็กๆกล้าพูดได้เต็มปากว่า ทุกวันนี้ที่ตนเองประสบความสำเร็จได้เป็นนักร้องเป็นแชมป์เดอะสตาร์จนมาทุกวันนี้พื้นฐานที่แข็งแรงรากฐานที่แน่นมาจาก TO BE NUMBER ONE ที่ปลูกสร้างผม มาจริงๆ และภูมิใจมากที่ได้เป็นหนึ่งในโครงการนี้ ความภาคภูมิใจของผมคือทุกคนอาจจะสงสัยว่าอินสตาแกรมของผม ผมจะเขียนว่า tumidol มาจาก TO BE NUMBER ONE Idol ผมไม่เคยเปลี่ยนชื่ออินสตาแกรมต้องขอบคุณองค์ประธานของเราด้วยครับที่สร้างโครงการดีๆแบบนี้ให้เด็กอีกหลายๆ คนที่จะเจริญเติบโตออกไปไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนๆก็แล้วแต่ เชื่อว่าอยู่ในโครงการนี้แล้วจบออกมา ทุกคนมีคุณภาพอย่างแน่นอน